เส้นขนานและมุมภายนอกกับมุมภายใน ตอนที่สอง สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คาบเรียนนี้ก็เป็นคาบเรียนของวิชาคณิตศาสตร์ เนื้อหาที่เราจะเรียนกันคือ เส้นขนานและมุมภายนอกกับมุมภายใน ตอนที่สอง แต่ก่อนที่เราจะเรียนกัน พีชว่าไปทบทวนเนื้อหาคาบที่แล้วกับพี่อพอลโลกันก่อนดีกว่าค่ะ ไปกันเลย
น้องๆครับ เมื่อเส้นตรงสองเส้นขนานกัน แล้วเกิดเส้นตรงเส้นหนึ่ง ตัดเส้นขนานคู่นั้น จะทำให้เกิดมุมภายนอกและมุมภายในครับ ซึ่งจากรูปเราจะเรียกมุมหนึ่งมุมสองมุมเจ็ดและมุมแปดว่าเป็นมุมภายนอก เรียกมุมสามมุมสี่มุมห้าและมุมหกว่าเป็นมุมภายในครับ และเราจะเรียก มุมหนึ่งและมุมห้ามุมสองและมุมหก มุมสามและมุมเจ็ด มุมสี่และมุมแปดแต่ละคู่ว่าเป็นมุมภายนอกและมุมภายในที่อยู่ตรงข้ามกันบนข้างเดียวกันของเส้นตัดครับ
เพื่อนๆ คะ ในการตรวจสอบว่าเส้นตรงคู่ใดขนานกันหรือไม่ นอกจากเราจะพิจารณาจากระยะห่างระหว่างเส้นตรงสองเส้น พิจารณาขนาดของมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัด หรือพิจารณาจากมุมแย้ง เรายังสามารถพิจารณาจากมุมภายนอกและมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดได้อีกด้วยค่ะ เรามาพิสูจน์กันดีกว่าค่ะ ว่าเมื่อเส้นตรงสองเส้นขนานกันและมีเส้นตัด แล้วมุมภายนอกและมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดมีขนาดเท่ากัน จากรูปกำหนดให้เส้นตรง เอ บี ขนานกับเส้นตรง ซี ดี มีเส้นตรง เอ็ม เอ็น เป็นเส้นตัดเส้นตรง เอ บี และเส้นตรง ซี ดี ที่จุด X และ Y ตามลำดับ ต้องการพิสูจน์ว่ามุม เอ เอ็กซ์ เอ็ม เท่ากับมุม ซี วาย เอ็กซ์ พิสูจน์ กำหนดให้เส้นตรง เอ บี ขนานกับเส้นตรง ซี ดี จากทฤษฎีบท ถ้าเส้นตรงสองเส้นขนานกันและมีเส้นตัด แล้วมุมแย้งจะมีขนาดเท่ากัน จะได้ว่ามุม บี เอ็กซ์ วาย เท่ากับมุม ซี วาย เอ็กซ์ และถ้าเส้นตรงสองเส้นตัดกันและมุมตรงข้ามมีขนาดเท่ากัน จะได้มุม เอ เอ็กซ์ เอ็ม เท่ากับมุม บี เอ็กซ์ วาย ดังนั้นจากสมบัติการเท่ากันจะได้ว่ามุม เอ เอ็กซ์ เอ็ม เท่ากับมุม ซี วาย เอ็กซ์ แสดงว่าถ้าเส้นตรงสองเส้นขนานกันและมีเส้นตัด แล้วมุมภายนอกและมุมภายในที่อยู่ตรงข้ามบนข้างเดียวกันของเส้นตัดมีขนาดเท่ากันค่ะ พี่ว่าเรามาดูตัวอย่างกันเลยดีกว่าค่ะ จากรูปต่อไปนี้กำหนดให้รังสี เอ็กซ์ วาย ขนานกับเส้นตรง ซี ดี และมีส่วนของเส้นตรง เอ บี เป็นเส้นตัด จงอธิบายว่ามุม เอ เอ็กซ์ วาย เท่ากับขนาดของมุมใด วิธีทำ เนื่องจากรังสี เอ็กซ์ วาย ขนานกับเส้นตรง ซี ดี และมีส่วนของเส้นตรง เอ บี เป็นเส้นตัด จะได้มุม เอ เอ็กซ์ วาย เป็นมุมภายนอกที่อยู่ตรงข้ามกับมุม เอ็กซ์ บี ดี ซึ่งเป็นมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดเส้นขนาน มีขนาดมุมเท่ากัน ดังนั้น มุม เอ เอ็กซ์ วาย มีขนาดเท่ากับมุม เอ็กซ์ บี ดี ค่ะกำหนดให้เส้นตรง เอ บี ขนานกับเส้นตรง ซี ดี และมีเส้นตรง เอ็กซ์ วาย ตัดเส้นตรง เอ บี และเส้นตรง ซี ดี ที่จุด M และจุด N ตามลำดับ จงหาขนาดของมุม ซี เอ็น วาย วิธีทำ เนื่องจากเส้นตรง เอ บี ขนานกับเส้นตรง ซี ดี และมีเส้นตรง เอ็กซ์ วาย เป็นเส้นตัด จะได้มุม เอ เอ็ม เอ็น เป็นมุมภายในที่อยู่ตรงข้ามกับมุม ซี เอ็น วาย ซึ่งเป็นมุมภายนอกที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดเส้นขนาน มีขนาดมุมเท่ากัน จะได้ว่ามุม เอ เอ็ม เอ็น เท่ากับขนาดของมุม ซี เอ็น วาย ดังนั้นมุม ซี เอ็น วาย เท่ากับ แปดสิบเจ็ด องศาค่ะ จากรูปกำหนดให้ส่วนของเส้นตรง เอ บี ขนานกับส่วนของเส้นตรง ซี ดี ถ้ามุม อี เอ็กซ์ เอ เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบ องศา และมุม เอ วาย ซี เท่ากับ หกสิบ องศา จงหาขนาดของมุม เอ็กซ์ วาย เอ วิธีทำ เนื่องจากส่วนของเส้นตรง เอ บี ขนานกับส่วนของเส้นตรง ซี ดี จะได้มุม อี เอ็กซ์ เอ เป็นมุมภายนอกที่อยู่ตรงข้ามกับมุม เอ็กซ์ วาย ซี ซึ่งเป็นมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดเส้นขนาน มีขนาดมุมเท่ากัน จะได้ว่ามุม อี เอ็กซ์ เอ เท่ากับขนาดของมุม เอ็กซ์ วาย ซี เนื่องจากมุม อี เอ็กซ์ เอ เท่ากับมุม ซี วาย เอ บวกมุม เอ็กซ์ วาย เอ จะได้ หนึ่งร้อยสิบ องศา เท่ากับ หกสิบ องศา บวกมุม เอ็กซ์ วาย เอ นำ หกสิบ องศามาลบด้วยทั้งสองข้างของสมการ จะได้ หนึ่งร้อยสิบ ลบด้วย หกสิบ เท่ากับมุม เอ็กซ์ วาย เอ จะได้มุม เอ็กซ์ วาย เอ เท่ากับ ห้าสิบ องศาค่ะ ตอบ มุม เอ็กซ์ วาย เอ เท่ากับ ห้าสิบ องศาค่ะ ถึงเวลาของพี่อพอลโลแล้ว เราไปฟังสรุปกับพี่อพอลโลกันดีกว่าค่ะ ไปกันเลย
สวัสดีครับ เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับน้องๆ เนื้อหาในบทเรียนนี้ที่พี่อพอลโลจะสรุปให้ฟัง เป็นการพิจารณามุมภายนอกและมุมภายในครับ ถ้าเส้นตรงสองเส้นขนานกัน และมีเส้นตัด แล้วมุมภายนอกและมุมภายในที่อยู่ตรงข้ามบนข้างเดียวกันของเส้นตัด จะมีขนาดเท่ากันครับ
หลังจากเราฟังสรุปจากพี่อพอลโลเสร็จแล้ว ก็ถึงเวลาที่น้องๆ ต้องไปทำแบบฝึกหัดกันแล้วล่ะค่ะ ไปกันเลยค่ะ จงตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้อง สำหรับคาบเรียนนี้ก็หมดเวลาของพีชแล้ว พีชต้องขอตัวไปทบทวนเนื้อหาทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมแล้วล่ะค่ะ เพื่อนๆก็อย่าลืมกลับไปทบทวนนะคะ แล้วพบกันใหม่คาบเรียนหน้า สวัสดีค่ะ